สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
มาแล้วจ้า ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากสาวแซบหนิง ปัทมา ภายใต้สังกัดลายไทย เรคคอร์ด ชื่อเพลงว่าหลงมีใจ เพลงนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สำหรับซิงเกิลใหม่นะคะ ก็คือชื่อเพลงว่าหลงมีใจนั่นเองเพลงนี้ก็ได้รับโอกาสจากบอสหนุ่ยนะคะ ของ
ค่ะ
ค่ายไลายไทย เรคคอร์ดนะคะ เป็นคนลงทุนทำเพลงนี้ให้นะคะ ก็ด้วยเห็นว่าบุคลิกปัทมาเนี่ยก็ควรมีใครสักคนได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ตอนแรกก็แบบตบตีกันอยู่นะว่าแบบว่า เอ๊ะบอยคะหนูว่าเพลงผัวผัวเนี่ยหนูไม่เคยร้องเลยหนูก็บอกเขาตามความรู้สึกจริงๆว่าหนูไม่เคยร้องเลยนะอะไรเงี้ยมันจะดูแบบดีหรือเปล่าเพราะว่าตัวหนูเองไม่เคยร้องเขาบอกว่าด้วยอายุหนิงอ่ะมันก็ควรมีแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โหแรงมาก
อืม
<laughs> ก็จะอารมณ์ประมาณแบบว่า ไปแอบรักผู้ชายคนนึงแต่แบบว่าแต่ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาว่ามากับเมียแต่พอสักพักนึงก็แบบเมียเขาก็เดินเข้ามาก็เลยแบบต้องถามตัวเองแล้วว่าเราควรหยุดหรือว่าจะเดินหน้าต่อ โปรดิวเซอร์ค่ะทางลายไทยเนี่ยบอกว่าด้วยบุคลิกหนิงอ่ะเขาบอกว่าอยากให้หนิงอ่ะมีความเป็นร็อกเข้ามาผสมมีความเท่เข้ามาผสมอะไรเงี้ยค่ะรวมกับ หมอลำเพราะว่า
อือฮึ
น้อยมากที่มันยังไม่มีแบบว่าหมอลำร็อกอะไรเงี้ยค่ะยากยากแล้วก็เสียงหนูจะเป็นคน โทนเสียงแบบว่าเล็กๆบางๆใช่ปะแต่ด้วยเพลงเนี้ยต้องแบบใช้แบบว่า
อือฮึ
มันจะมีความเป็นร็อกผสมนิดนึงด้วยนะ
ยากที่สุดท่อนไหน Apostrophe S หรือเปล่า
Apostrophe S ถูก
สุภาพสตรี อพอทอฟีเอ
เพลงนั่นแหละยากมากโอ้ จนแบบพออัดเสร็จคอหนูแบบแห้งไปเลยอ่ะมันเค้นเสียงอ่ะแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าอย่างที่บอกอ่ะหนูเป็นคนที่ร้องเพลงแบบเสียงเบาๆบางๆอยู่แล้วอ่ะมันจะมี feel แบบเค้นเสียงแล้วก็บวกแบบความเป็นร็อกออกมานิดนึงอะไรเงี้ยเป็นหมอลำแบบร็อกๆสมัยใหม่อะไรเงี้ย
อืมเพลง
เขาให้จินตนาการว่าเป็นแบบว่าสาวแซ่บคนหนึ่งที่ไปเดินเที่ยวผับแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเราก็แบบอยากได้เขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ตรงกับบุคลิกของหนูเลยหนูก็ทำยากมากอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าประสบการณ์ส่วนมากไปเที่ยวแล้วผู้ชายมาชอบไม่ได้ไปมองผู้ชาย
ไอ้ยะ <laughs>
เอาให้ตอบความจริงเนาะให้ตอบความจริงเนาะแต่ตอบความอ๋อนี่ความจริงเนาะMV
เออตอบความจริงอา
ก็ทีมงานก็ช่วยกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ในส่วนของชุดคอนเซปต์เนี่ย ก็ต้องยกให้ปัทมาเองเพราะว่าปัทมาเนี่ยเป็นคนที่แซบอยู่แล้วใช่ปะล่ะแซบซวงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็เป็นคนแบบออกแบบชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม
ให้ออกมาแบบ
อืม
แซบๆนิดนึง
แล้วคิดว่าในอนาคตอะเพลงมันจะแซ่บขึ้นเรื่อยๆไหม
มันก็ต้องแน่นอนหรือเปล่าก่อนที่แบบว่าตัวเองจะแก่ไปมากกว่านี้เราก็ต้องแบบปล่อยลูกทุกเม็ดที่เรามีที่แบบว่า ที่มันยังเหลืออยู่ก็คงจะต้องปล่อยให้หมดแล้วล่ะค่ะฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับหนิง ปัทมานะคะเพิ่งออกผลงานเพลงใหม่ไปล่าสุดเลยนะคะชื่อเพลงว่าหลงมีใจนะคะสามารถติดตามหนิงได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะหนิง ปัทมาหรือว่า Facebook IG หนิง ปัทมาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สิ้นปีนี้อาจจะมีเพลงเร็วปล่อยให้มาฟังอีกหนึ่งเพลงก็ได้นะพี่กวางบอกแล้วว่าคนมันกำลังมีไฟมันทำอะไรมัน
เรียกว่าไฟมาผลงานใหม่ๆก็มาแบบรัวๆ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย